สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่นไทยรัฐ 71568 เลขเด่นเดลินิว 6 4 1 8 5 3 9 เลขเด่นบางกอกทูเดย์ 7 0 8 3 6 1 4 แม่นมากขั้นเทพให้เลขเด่น 6 เลขชุด 2 ตัว 60 61 63 66 69 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่นไทยรัฐเดลินิว 30 เข้า 2 ตัวล่าง นำเลขเด่นไทยรัฐจัดเป็นชุด 2 ตัว 15 16 17 18 56 57 58 67 68 78 นำเลขเด่นเดลินิวจัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 15 16 18 19 34 35 36 38 39 45 46 48 49 56 58 59 68 69 89 นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุด 2 ตัว 13 14 16 17 18 10 34 36 37 38 30 46 47 48 40 67 68 60 78 70 80 นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชนมีตัวเลขที่ชนกันอยู่ 3 ตัวคือ 1 6 8
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ